เดี๋ยวเราจะมาล้างสารพิษกันวันนี้นะคะ ด้วย Metox Metox เป็นไฟเบอร์นะคะ ล้างสารพิษใน ห้า ระบบ ระบบลำไส้ ระบบเลือด ตับไตนะคะ ถ้าลำไส้เราสะอาด สุขภาพเราก็ดี ลดโอกาสในการ ไม่เป็นมะเร็งลำไส้นะ เพราะถ้าลำไส้เราสะอาด สุขภาพหน้าตาเราก็สดใส กินง่ายๆ สดๆจริงๆ เทใส่น้ำนะคะ เทใส่น้ำ เขย่า ต้องรีบเขย่าหน่อยนะ เพราะว่ามันเป็นไฟเบอร์อย่างดี เป็นไฟเบอร์ ที่จะช่วยในเรื่องของเอามูกเมือกมัน เอาสารพิษออกจากร่างกาย แล้วก็รีบเขย่านะคะ เขย่าปุ๊บสามทีพอ แล้วก็กิน รสชาติอร่อย อร่อยมาก เช้ามาถ่าย โอ้โห มูกเมือกมันออกมา เหม็นเท่าอายุ สุขภาพดี สวยจากข้างในสู่ภายนอก อร่อยมาก สุขภาพดีด้วย ลดโอกาสเป็นมะเร็งด้วย บาย